สำหรับคนที่คิดอยากจะสร้างชุมชนขึ้นมาใหม่ อาจจะจินตนาการไม่ออกว่าจะเริ่มยังไง ผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากหรอก เพียงแต่ว่า เราได้มีบทเรียนจากการ สร้างชุมชนพันพรรณขึ้นมา ก็เลยอยากจะเล่า ให้ฟังเพื่อเป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างแต่ไม่ใช่เป็นแนวทาง ซึ่งแนวทางในการตั้งชุมชนเนี่ย มันมีหลากหลายมาก มันแล้วแต่ ที่แต่ละแต่ละที่แต่ละคน จะออกแบบไป มันมีความหลากหลายมาก แต่นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่า เราเริ่มยังไง คือพันพรรณเนี่ยเราเริ่มขึ้น เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เริ่มครั้งแรกเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะตั้งเป็นชุมชน เราแค่ต้องการที่ว่า ต้องการที่เพื่อที่จะปลูกผักเก็บเมล็ดพันธุ์ แจกคนคิดแค่นั้นเอง แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาอยู่ด้วย เราคิดแค่ว่าเราอาจจะอยู่กันแค่คนสองคนทำสวนปลูกผักกินเองทำอะไรกินเอง แล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์แจกคนไปเรื่อยๆ เราคิดว่าเราอยากจะจบชีวิตอยู่แค่นี้แค่นั้นเองในตอนแรกๆแล้วก็การที่ไม่ได้คิดถึงชุมชนมาก่อนเราก็เลยไม่ได้คิดอะไรมาก เราไปซื้อที่อยู่ พอซื้อที่เสร็จแล้วเงินหมดเลยไม่มีเงินสักบาทเลย อ่าในช่วงนี้จริงๆแล้ว ก่อนที่จะมาตั้ง สวนพันพรรณเนี่ย ผมก็อยู่ที่ยโสแล้วก็ทำบ้านดินก็เดินทางทำบ้านดินมายาวนาน ทีเนี้ยในระหว่างที่มาอยู่ที่สวนเนี่ย อ่า ก็ตั้งใจที่จะเลิกทำบ้านดิน เพราะว่าอยากจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์เป็นหลัก แต่ว่าพอมาซื้อที่เสร็จปุ๊บเราไม่มีเงินเหลือเลยไม่มีอะไรเลย ทีเนี้ย ก็เลย เป็นการเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆคือไม่มีเงินเลยแล้วกินต้นกล้วยอยู่ประมาณสามเดือนเต็ม เพราะไม่มี อาหารไม่มีอะไรไม่มีเงินซื้อของ นี่คือการเริ่มต้นของเรามันเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆทุกอย่าง เราเริ่มลงมือทำเอง ขุด แปลงผักทำนั่นทำนี่ขุดบ่อน้ำเอง คนมาเยี่ยมมาเห็น เขาก็เลยช่วยบริจาค ซื้อข้าวสารให้ ช่วยบริจาคซื้อท่อคอนกรีตให้เพื่อหย่อนลงไปในบ่อน้ำเพื่อที่จะมีน้ำใช้ อันนี้ ก็ อาศัยการช่วยเหลือจากคนที่มาเยี่ยม ในช่วงแรกๆเท่านั้นเอง แต่ว่า ตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดถึงการเป็นชุมชน เพียงแต่ว่าพอเริ่มไปอยู่สักพักหนึ่งเนี่ย ก็จะมีคนมาเยี่ยมบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเพราะคนรู้จักผมในฐานะที่ทำบ้านดินมาก่อน คนมาเยี่ยม หลายๆคนก็ บอกว่า ไม่อยากกลับ อยากอยู่นานๆอยากอยู่ต่อ มันก็เลยมีจำนวนคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแค่เดือนเดียวเนี่ย มีคนมาอยู่ด้วย เจ็ดคนในเดือนแรก มันก็เลยกลายเป็นชุมชนโดยไม่ได้ตั้งใจขึ้นมา และคนเหล่านี้ไม่ได้มาอยู่แค่วันสองวันแต่อยู่เป็น หลายปีติดต่อกัน มันก็เลยกลายเป็นชุมชนโดยไม่ได้ตั้งใจขึ้นมา พอมันเป็นชุมชนโดยไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาเนี่ยเราก็เริ่มคิดถึงว่า เออ จะทำยังไงดี เพราะแต่ละคนที่มาเนี่ยคือคนที่เป็นคนเมืองทั้งหมด คนที่เคยทำงานอยู่ในเมือง และก็เบื่อหน่ายอยากจะแสวงหา ชีวิตทางเลือกที่มันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นเบามากขึ้น อ่ารู้สึกสนุกมากขึ้นกับชีวิต ก็เลย มาคุยกันว่าเออถ้างั้นเราก็ตั้งเป็น ชุมชนขึ้นมา เรียกว่าชุมชนพันพรรณ พันพันนี่แปลว่าร้อยพ่อพันแม่ แปลว่ามั่ว เพราะว่ามันคือการรวมกันของอะไรที่แตกต่างหลากหลาย เรามีคนจากทุกภาคจากหลายๆประเทศมาอยู่ด้วยกัน มีผู้หญิงมีผู้ชายมีกระเทยมีเกย์มีเลสเบี้ยนมีศาสนาต่างๆทั้งพุทธคริสต์อิสลามหรือพวก นับถือผีอะไรต่างๆมีมาหมดเลย ทีเนี้ย เราก็เห็นว่านี่คือความงดงาม ในการอยู่ร่วมกัน เราก็เลยกลายเป็นชุมชนขึ้นมาตั้งแต่วันนั้นพอเป็นชุมชนขึ้นมาปุ๊บ ประสบการณ์อย่างหนึ่งของผมที่เคยเห็นชุมชนมาบ้างในชีวิตเนี่ยก็จะพบว่าชุมชนส่วนมากเนี่ยมันจะน่าเบื่อ น่าเบื่อตรงที่ว่าคนต้องประชุมกันบ่อยมาก ประชุมกันบางชุมชนประชุมกันทุกเย็น กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ต้องไปนั่งประชุมกันกว่าจะเสร็จก็ สองชั่วโมงสามชั่วโมงบางที อันนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่า น่าเบื่อ ไม่เป็นธรรมชาติมันคุยกันเยอะเกิน เราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะทำให้ชุมชนของเราเนี่ย ไม่น่าเบื่อได้ยังไง เราก็มาคิดถึงว่าถ้าเราจะไม่มีประชุม บ่อยๆเนี่ย จะทำยังไงได้บ้าง สิ่งที่เราได้เริ่มทดลองก็คือ การที่ ไม่แบ่งงานกันทำ ก็คือให้แต่ละคนนี้ได้ทำทุกอย่างแล้วก็หมุนเวียนกันไปทุกคนต้องได้ทำอาหารทุกคนต้องได้ทำสวนทุกคนต้องได้ก่อสร้างทุกคนต้องได้ถือเงินได้ทำบัญชีได้รู้จักสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดเลย แล้วก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆและก็สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ เราไม่มีครัวอื่น มีเพียงครัวเดียวในชุมชน กินข้าวด้วยกัน ทำงานด้วยกันกินข้าวพร้อมกัน อันเนี้ยคือสิ่งหนึ่งที่เราได้ทดลองว่า ถ้าไม่มีประชุมบ่อยๆจะเป็นยังไง ปรากฏว่าสิบแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย มัน ใช้ได้ดีมาก คือการที่เรา กินข้าวด้วยกันแล้วก็มีเวรกันทำเนี่ยมันลดการขัดความขัดแย้งในชุมชนลงเยอะมากเลย เพราะผมเห็นหลายๆชุมชนที่มีการแบ่งงานกันทำคนนี้ทำครัวคนนี้ทำสวนคนนี้ทำบัญชีคนนี้ทำงานนี้งานนี้อ่าต่างคนต่างไม่ยุ่งเกี่ยวกัน สุดท้ายต่างคนต่างไม่เข้าใจกันก็จะเกิดการ เข้าใจผิดคิดเอาเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คนทั่วๆไปก็จะบอกว่าแม่ครัวทำอาหารไม่พอทำอาหารไม่อร่อย แม่ครัวก็จะบ่นว่าคนทำสวนปลูกผักให้ไม่พอปลูกผัก ไม่งามไม่หลากหลายพอทำให้ไม่มีอะไรมาทำอาหาร และทุกคนก็บอกว่าคนที่อยู่ในออฟฟิศพวกทำบัญชีทำการเงิน ไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่นั่งดู Facebook เล่นเกมกันตลอด เนี่ยความไม่เข้าใจเหล่านี้มันจะแรงขึ้นแรงขึ้นทำให้มีการ คิดในแง่ลบต่อกันและกันมากขึ้นแต่พอเราให้ทุกคนได้ทำเหมือนกันปุ๊บ ปรากฏว่ามันลดความขัดแย้งลงได้อย่างไม่น่าเชื่อเพราะ คนที่บอกว่าอาหารไม่อร่อยก็ต้องรอเวรตัวเองเวรตัวเองต้องทำให้อร่อยที่สุด คนที่บอกว่าไม่มีผักพอก็ต้องปลูกผักมากขึ้นเพราะ ทุกคนต้องได้ปลูกผัก ดังนั้น มันก็เลยทำให้ทุกคนเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดในชุมชนดีขึ้น และ การกินข้าวร่วมกันเนี่ยทุกวัน นั่นคือการประชุมโดยที่ทุกคนไม่รู้สึกว่าเป็นการประชุม เพราะในระหว่างกินข้าวเนี่ยก็จะคุยกันและการคุยในกินข้าวหรือหลังกินข้าวเนี่ย คุยกันเล่นๆเนี่ย มันเป็นการประชุมที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเรามาตั้งวงนั่งประชุมกันตามปกติเนี่ยหลายๆคนจะไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเพราะมันเป็น
คำใหญ่ๆ
รูปแบบของการประชุม แต่พอเรานั่งกินข้าวกันคุยกันไปเนี่ยคนนั้นอยากคุยเรื่องนี้คนนี้อยากคุยเรื่องนั้นมันก็เลย ทำให้ทุกคนได้เปิดได้คุยทุกอย่างอย่างเต็มที่การกินข้าวร่วมกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก หลังจากนั้นมาเราก็พบว่าวิธีการนี้ดีไม่ต้องประชุมบ่อย การประชุมบ่อยนี่เปลืองกาแฟมากเพราะทุกคนต้องกินกาแฟ ทีเนี้ยพอไม่ประชุมบ่อยปุ๊บเรามีประชุม สองเดือนครั้งหนึ่งสามเดือนครั้งหนึ่งถ้าเดือนละครั้งนี่ถือว่าบ่อยมากเลย ประชุมกันจริงๆนะแต่ว่า ใน ความเป็นจริงแล้วเนี่ยสองเดือนสามเดือนครั้งหนึ่งถึงจะมีประชุมกันนั่งประชุมกันจริงๆครั้งหนึ่งนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นว่า ความขัดแย้งในชุมชนโดยส่วนมากเกิดจากการที่ เรา ไม่ได้ สื่อสารกันเข้าใจกันไม่ตรง การ ที่ทำให้คนแต่ละคนได้ทำทุกอย่างทำให้คนทุกคนเข้าใจทุกอย่างได้ดีขึ้นนี่คือประสบการณ์หนึ่งที่เราเห็นว่าใช้ได้ผลดีในการตั้งชุมชนเริ่มต้น อันที่สองที่เห็นว่าสำคัญก็คือการไม่มีเงินเนี่ย ทำให้คนเนี่ย ทำอะไรเองมากขึ้นเกิดการเรียนรู้มากขึ้นเกิดความเข้าใจสิ่งต่างๆมากขึ้น เพราะว่า ถ้ามีเงินปุ๊บเราก็จะจ้างคนข้างนอกมาทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่ให้แต่พอไม่มีเงินปุ๊บ บ้านก็สร้างเองแปลงผักก็ต้องขุดเองบ่อน้ำก็ต้องขุดเองทำทุกอย่างก็ต้องทำเองหมดเพราะเราไม่มีเงิน การทำเองเนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ได้เติบโต และก็ได้เข้าใจการอยู่ร่วมกันว่าเราต้องช่วยกัน ฉะนั้นการมีเริ่มต้นชุมชนด้วยเงินเนี่ย ส่วนมากอยู่ได้ไม่นานเพราะถ้าเงินหมดปุ๊บมันก็จบ แต่พวกเราไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินพอไม่มีเงินปุ๊บเราก็เฉยมีเงินเราก็เฉยไม่มีเงินเราก็เฉย อันนี้คือ เราเรียนรู้ที่จะอยู่โดยการพึ่งตนเองจริงๆวิธีการนี้ทำให้ เรารู้สึกว่า ชุมชนเนี่ย เป็นสิ่งที่สนุก ดีเพราะว่าถ้าอยู่คนเดียวเนี่ยเราต้องทำอาหารวันละสามมื้อทุกวันใช่ไหมแค่ทำอาหารวันละสามมื้อเนี่ยคนใหม่ๆก็ปาเข้าไปวันละสามชั่วโมงแล้ว แต่ที่นี้พอเราอยู่กันเป็นชุมชนปุ๊บ เราอาจจะทำอาหารอาทิตย์ละวันหรือสองวันเท่านั้นเองที่เหลือเราก็ได้ทำสิ่งที่เราชอบมากขึ้น นี่คือประโยชน์ของมันจากการอยู่กันแบบนี้และก็ถ้ามีลูกขึ้นมาก็มีคนช่วยอุ้มบ้างช่วยเล่นบ้างอ่ามีคนช่วยลูกโตขึ้นก็ช่วยกันสอนนั่นนี่ไม่เด็กก็ไม่ต้องไปโรงเรียน มันก็เลยสบายขึ้น เพราะว่าถ้าอยู่กันแค่ ครอบครัวเดียวเนี่ย เราจะต้องดูแลลูกยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุกวันทุกวันมันจะเครียดเหนื่อย มากทีเดียว แต่พอเป็นชุมชนมาปุ๊บมันรู้สึกผ่อนคลายมากฉะนั้นชุมชนนี่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำเองทุกอย่างแต่ว่าการอยู่ด้วยกันหลายๆคนคนนี้ถนัดอันนี้ทำอันนี้คนนี้ถนัดอันนี้ทำอันนี้ก็จะทำให้ง่ายขึ้นนี่คือบทเรียนที่เราเห็นว่าสำคัญ และอีกอันหนึ่งที่เราได้ทดลองในการตั้งชุมชนพันพรรณก็คือ การอยู่ด้วยกันโดยไม่มีกฎระเบียบไม่มีข้อห้าม ไม่มีเลยใครอยากทำอะไรทำได้หมด ซึ่งหลายๆคนก็จะคิดว่า มันจะวุ่นวายมากทีเดียวต่างคนก็ต่างมั่วต่างคนต่างทำไม่มีกฎระเบียบจะอยู่กันยังไง โดยทั่วๆไปคนจะคิดอย่างนั้นแต่พอเราทดลองดู ว่าถ้าไม่มีกฎระเบียบไม่มีข้อห้ามจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือมันเกิดสามัญสำนึกขึ้นมา มันแปลกมากคนรับผิดชอบมากขึ้น ดูแลกันเองมากขึ้นเอาใจใส่กันมากขึ้น เพราะถ้ามีกฎระเบียบปุ๊บทุกคนก็จะรู้สึกว่ากฎระเบียบจะปกป้องเรา เราก็จะไม่ต้องทำ อะไร มาก ไม่ต้องระมัดระวังมาก พอไม่มีกฎระเบียบปุ๊บ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ คนเริ่มเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว อย่างตัวอย่าง เราไม่มีข้อห้ามว่าห้ามกินเหล้าห้ามสูบบุหรี่ แทนที่จะห้ามเราสอนทำไวน์สอนทำสาโทสอนกลั่นเหล้าสอนทำเบียร์แต่ก่อน เราก็พาทำ พวกนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไม่มีใครติด เหล้าติด พวกนี้เลย คนทุกคนส่วนมากก็กินครับ แต่กินแล้วเขาก็จะรู้สึกเองว่าเออ สองทุ่มสามทุ่มแล้ว คนอื่นจะนอนแล้ว ก็จะแยกย้ายกัน จะไม่เคยมี การกินเหล้าที่นั่งเคาะขวดป๊อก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 แล้วก็ร้องเพลงแหกปาก ทั้งคืนแบบนั้นไม่มีเลยไม่ยังไม่เคยเห็นเลยอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นว่าสามัญสำนึกของคนเนี่ยมันเติบโตขึ้น อย่างสูบบุหรี่เราไม่เคยคุยกันเลยว่าการสูบบุหรี่เป็นปัญหาในชุมชนเราไม่เคยห้ามเลยไม่เคยคุยกัน แทนที่จะคุยเราก็พาปลูกยาสูบมาก่อนแต่ก่อน เพราะว่าเราบอกว่าถ้าจะสูบ ถ้าใครอยากสูบก็ควรจะปลูกเองนะอาจจะได้รสชาติที่ดีขึ้นเนี่ยแต่ปรากฏว่าเวลาคนสูบบุหรี่เนี่ยเราจะเห็นว่าคนเหล่านี้จะเดินหลบไปสูบไกลๆไม่ให้คนเห็นแล้วก็กลับมา เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเห็นว่าเออ สามัญสำนึกเป็นสิ่งที่สำคัญกว่ากฎระเบียบเป็นอย่างยิ่ง และการไม่มีกฎระเบียบมันทำให้คนทุกคนเนี่ยรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง เพราะว่าเขาจะไม่รู้สึกผิด คนกินเหล้าก็รู้สึกว่ากินเหล้าได้ไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองได้ละเมิด อะไรเลยคนสูบบุหรี่ก็สูบได้อย่างสบายใจไม่ต้องกังวลว่าเราได้ฝ่าฝืนกฎอะไรเราได้ทำอะไรสิ่งที่ชั่วร้ายมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าทุกอย่างมันมีดีและไม่ดีเสมอฉะนั้น การที่คนได้ทำสิ่งที่ อยากทำ สนใจที่จะทำเนี่ยมันจึงเป็นอิสรภาพอย่างหนึ่ง นี่คือสิ่งที่ผมได้พบว่ามันน่าสนใจมาก ในการที่ไม่มีกฎระเบียบ และก็มันทำให้คนแต่ละคนเนี่ย เป็นตัวของตัวเองสูงมากขึ้นเชื่อมั่นในตัวเองสูงขึ้นกล้าที่จะทำอะไรคิดแล้วทำได้เลย อ่าคิดแล้วทำได้เลยอันเนี้ยมันก็เลย เป็นประโยชน์มากในการเริ่มต้นชุมชนของพันพัน อันดับอีก อ่าประเด็นหนึ่งที่น่าคิดก็คือที่นี่เราทดลองโดยไม่มีผู้นำอยู่ร่วมกันโดยไม่มีผู้นำได้อย่างไร เพราะในหลายๆที่เนี่ยทุกที่ที่มีคนตั้งแต่ สองสาม คนขึ้นไปต้องมีผู้นำหนึ่งคน พอมีปัญหาอะไรขึ้นมาก็จะ ไหลไปกองอยู่ที่ผู้นำทั้งหมดส้วมเต็มหลอดไฟขาดน้ำประปาแตกทุกคนก็จะไปบอกผู้นำฉะนั้นผู้นำก็จะหนักกว่าคนอื่น ทีนี้พอเราบอกว่าเราไม่มีผู้นำนะทุกคน เป็นตัวของตัวเองตัดสินใจเองได้เต็มที่ ปรากฏว่า มันดีมากเพราะคนทุกคนกลายเป็นผู้นำขึ้นมา ตัดสินใจได้เองทำอะไรได้เองแก้ปัญหาเองได้มากขึ้น เราเห็นการแก้ปัญหาตรงนี้ เรารู้สึกว่ามันดีมากที่คนแต่ละคนได้กลายเป็นผู้นำ เพราะว่าถ้าเรามีผู้นำขึ้นมาหนึ่งคนปุ๊บ คนอื่นก็จะคุ้นเคยกับการตาม ฝึกให้ตามและเราจะไม่กล้านำ ทำให้คนอื่นไม่ได้โตไม่ได้พัฒนาตัวเอง แต่พอเราไม่มีผู้นำปุ๊บ มันทำให้ทุกคนเนี่ยได้เติบโตได้พัฒนาตัวเองใครเห็นว่าอะไรจำเป็นจะต้องทำก็ทำเลย อันนี้ก็เลยทำให้รู้สึก ถึงอิสรภาพของการอยู่ร่วมกัน หลายๆคนอยากกลับบ้านอยากไปเยี่ยมบ้านสัก เดือนสองเดือนอยากไปเที่ยวต่างประเทศสักเดือนสองเดือนไปได้เลยไม่ต้องลาใครเพราะไม่มีใครเป็นหัวหน้าไม่มีใครเป็นผู้นำมันก็เลยทำให้รู้สึกเป็นอิสระเหมือนอยู่ในบ้านตัวเองแต่เป็นบ้านที่ไม่มีพ่อแม่ที่เป็นเผด็จการคอยควบคุมทุกอย่างไม่ต้องขออนุญาตใครอยากทำอะไรทำได้เพียงแต่ให้บอกคนอื่นรับรู้ว่าเราทำอะไรอยู่เท่านั้นเอง อ่าฉะนั้น การไม่มีผู้นำไม่มีกฎระเบียบ มันเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งของชุมชนพันพันซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้มากกว่านี้ ฉะนั้นพันพันวันนี้อยู่มาได้ถึงสิบแปดปีโดยไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่มีความขัดแย้งที่รุนแรงมีความเห็นต่างกันอยู่ มี ความคิดที่แตกต่างกันแต่ว่ามันก็อยู่รวมกันได้ มีการทำอะไรที่ผิดพลาดล้มเหลวเยอะแต่เราก็ไม่ถือว่านั่นคือปัญหา เราถือว่านั่นคือการเรียนรู้ร่วมกันฉะนั้นพันพัน ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของพวกเราที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าชีวิตเนี่ย มันออกแบบได้มันพัฒนาไปได้หลายรูปแบบมาก พวกเราที่อยู่กันทุกวันเนี่ยยี่สิบคนที่อยู่กันถาวร และก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปไปมามาฉะนั้นคนที่ไปไปมามาอยู่ในพันพันนี่ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบ คนในในปัจจุบันคนที่อยู่ถาวรประมาณยี่สิบคน เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบจนเกิดลูกเกิดหลานขึ้นมาหลายคนมากตอนนี้มีเด็กอยู่ที่สวนถึง ห้าหก คน สี่ห้า คนแล้วตอนนี้ที่ออกไปแล้วสามคน ไปเรียนต่อที่อื่นสามคนตอนนี้อยู่ที่นี่อีก ห้าหก คน ฉะนั้น พันพัน เป็นการเรียนรู้ที่ น่าสนใจ ที่จะเอาไปพัฒนาต่อ เพื่อให้เกิดความง่ายมากขึ้นในชีวิต การตั้งชุมชนพันพันเป็นการตั้งโดยไม่ได้ตั้งใจ เราไม่เคยคิดว่าเรากำลังสร้างชุมชนแต่มันเป็นไปเองโดยอัตโนมัติเล่นไปเองเล่นไปเรื่อยๆทดลองไปเรื่อยๆแล้วมันก็ ไปได้เรื่อยๆของมัน สิบแปดปีไม่มีปัญหาทุกคนรู้สึกอบอุ่นทุกคนรู้สึกมั่นคง ผมก็ถือว่า มัน ใช้ได้เหมือนกันนะ ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าอยู่ที่นี่ดีกว่าอยู่บ้าน มีอิสระมากกว่าได้ทำอะไรมากกว่า ทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าอยู่ที่นี่ดีกว่าทำงานอยู่กรุงเทพแม้ว่าอยู่กรุงเทพจะได้เงินเยอะแต่ว่าอยู่ที่นี่เราแทบจะไม่มีอะไรเลย เราไม่เคยมีเงินเดือนให้คนเป็นเวลาถึงเจ็ดปีในเจ็ดปีแรก หลังจากนั้นพอคนเริ่มมีลูกมีหลานขึ้นมาเราก็เริ่มให้เงินเดือนคนละ สี่พัน บาท แต่ทุกวันเนี่ยเรามีเงินเดือนให้คนละ หกพัน บาททุกคน ที่เอาเงินเดือนนี้ได้เท่ากันหมดไม่มีหัวหน้าไม่มีผู้นำไม่มีใครมีอภิสิทธิ์พิเศษในสวนเลย ทุกคน เท่ากัน มีเงินเข้ามาปุ๊บเงินก็เข้าสู่กองกลาง ก็เป็นของทุกคนใครจะใช้เงินซื้ออะไรก็ใช้ได้ เนี่ยการมีสามัญสำนึกทำให้การใช้เงินเป็นไปด้วยความระมัดระวังเพราะเรามีรายได้น้อยมากชุมชนพันๆเนี่ย ไม่ค่อยมีรายได้มาก เรามีรายได้จากเหลือจากการฝึกอบรมคอร์สหนึ่งก็เหลือหมื่นกว่าบาท สองหมื่น บาท แล้วก็มีรายได้จากการขายของเปิดร้านอาหารร้านกาแฟบ้างเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เรามีเงินหมุนเวียนเข้ามาแต่ว่าเงินส่วนมาก ของพันพันเนี่ยเราใช้ไปกับการปลูกผักเก็บเมล็ดพันธุ์ และก็แจกเมล็ดพันธุ์ให้กับคน ฉะนั้นเราไม่ได้สร้างรายได้จากการเก็บเมล็ดพันธุ์เลย และพันพันธุ์ไม่ถนัดในการขอทุน เราไม่เก่งในเรื่องขอทุน เราไม่เคยขอทุน แต่เราเคยได้ทุนสองครั้งในชีวิตจาก Red Bull Spirit Red Bull Spirit ให้ทุนเราสองปี ทำให้เรามีปั๊มน้ำ ทำให้เรามีท่อ พี วี ซี ทำให้มีถังน้ำ ทำให้ระบบน้ำเราใช้ได้มาจนถึงทุกวันเนี่ย เท่านั้นเองที่เราเคยได้รับความช่วยเหลือจากข้างนอก พันพันอยู่ได้ลำแข้งของตัวเองมาถึง สิบแปด ปี โดยไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใครอีกเลยหลังจาก Red Bull Spirit แล้วเนี่ย ก็ถือว่าเราพึ่งตนเองได้ในระดับหนึ่ง แม้ว่าเราจะทำไม่ได้ดีมาก แต่ว่าเราก็อยู่ได้ มันทำให้แต่ละคนนี้รู้สึกมั่นคง มั่นคงกว่าตอนอยู่กรุงเทพ หลายๆคนบอกว่าอยู่กรุงเทพเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น แต่รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีความหมายอะไรเลยอ่ะ จะไปไหนก็ไม่ได้ อยากไปเยี่ยมบ้านสักอาทิตย์หนึ่งต้องลาล่วงหน้าเป็นปี แต่มาอยู่นี่เงินเดือนแค่ หกพัน บาททุกวันเนี่ย แต่ไปเที่ยวต่างประเทศทุกปีครับ หกพัน บาทฝากทุกเดือนเดือนละ หกพัน บาท สองเดือนก็ได้ค่าเครื่องบินไปญี่ปุ่นแล้ว ทีเนี้ยก็ไปเยี่ยมคนญี่ปุ่นที่เคยมาสวน เราก็ไม่ต้องจ่ายค่าเดินทาง ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายที่นั่นก็ไปพักกับเขากินกับเขาเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าคนที่นี่ไม่ได้มีเงินมาก แต่ว่าเราทำได้มากกว่าตอนที่เคยมีเงินมากๆ เราทำอะไรได้มากกว่า นี่คือสิ่งที่เป็นความงดงามในการอยู่ร่วมกัน เราสร้างระบบนี้ขึ้นมา เป็นการทดลองเป็นการเรียนรู้ และเราก็เห็นว่ามันอยู่ได้มันใช้ได้ นี่คือตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง เผื่อคนที่คิดอยากจะสร้างชุมชน จะได้นำจินตนาการนำประสบการณ์เหล่านี้ไปพัฒนาต่อ หรือเอาไปเป็นกำลังใจให้ตัวเองว่าเราทำได้นะ และเราก็จะทำตามแนวทางที่เราอยากได้ ไม่ต้องก๊อปปี้ ไม่ต้องเป็นแบบนี้ก็ได้ ชีวิตเป็นสิ่งที่ออกแบบได้ ชุมชนเป็นสิ่งที่สร้างได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกครับ